แฉกลโกงธุรกิจจีนทำพัสดุปลอมหลอกลูกค้าแล้วขู่พนักงานที่ทำงานว่าห้ามบอกกับลูกค้าเด็ดขาด ถ้ามีใครฝ่าฝืนจะถูกไล่ออกทันทีครับท่านผู้ชมครับล่าสุดครับสมาชิก Facebook รายหนึ่งครับได้โพสต์คลิปเตือนภัยหลังจากที่มีคนจีนทำเพจปลอมทำพัสดุปลอม ส่งให้ลูกค้าแบบเก็บเงินปลายทาง โดยสินค้าข้างในนะครับเป็นสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพ หรือกระทั่ง ขยะเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะ โดยในโพสต์เนี่ยระบุไว้ว่า ในที่สุดพวกมึงก็โดนสักทีหนึ่งวงเล็บแฟรนไชส์คนจีน กูรอเวลานี้มานานละ พวกมึงทั้งผู้จัดการสาขา พวก HR รู้เห็นทั้งหมด มึงใช้วิธีการใครรู้เรื่องของมึงก็คือมึงไล่ออกหมดทำพัสดุปลอมปะปนกับพัสดุจริง แล้วให้พนักงานไปส่ง แล้วขู่ว่าถ้าใครบอกลูกค้าว่าปลอม จะหักเงินคนละ 5,000 บาท เสียใจด้วยนะ กูบอกลูกค้าทุกคนว่ามันปลอม และห้ามรับ มันทำพัสดุปลอมขายเอง เป็นพวกถุงเท้า สายชาร์จ กระเป๋าเสื้อในเก่าๆ มีทุกอย่างหลอกขายมาเป็นพันๆชิ้น ส่วนงานตีกลับของลูกค้าเนี่ย ลูกค้าไม่เคยได้ของคืนเลย กูเห็นมึงแกะเอางานตีกลับของลูกค้าเนี่ยไปนั่งขายตลาดสตาร์นู่น คนที่เดือดร้อนก็คือร้านค้าสิทีนี้ ของส่งไม่ได้จะเอาของคืนก็ยาก ถ้าได้คืนก็สับเปลี่ยนของข้างในออก ทุกครั้งที่ไปส่งของให้ลูกค้าเนี่ยกูพูดให้ฟังทุกคน มึงมันฉลาดนะที่เอาข้อมูลลูกค้ามาจากฐานลูกค้าเก่า ในระบบทั้งหมดดึงออกมา แล้วไปเปิดเลขพัสดุขึ้นมา เพื่อส่งของไม่มีมูลค่าให้ลูกค้า ลูกค้าไม่รู้ก็รับไป พอโทรร้องเรียนก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลย เพราะ call center เนี่ยคือรับเรื่องแต่ช่วยอะไรไม่ได้ มันสร้างลูกค้า VIP ปลอมขึ้นมา เพื่อส่งของโดยเฉพาะสังเกตง่ายๆเลย เวลาเราโดนเฟซปลอมของค่ายนี้ เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย เราต้องยอมเสียตังค์เพราะไม่รู้จะติดต่อใคร ขนาดเบอร์สาขาเนี่ยยังไม่มีติดต่อเลยพร้อมกับที่พี่แกนะครับได้มีการโพสต์หรือว่าแปะคลิปขณะที่มีการแกะซองพัสดุที่ลูกค้าตีกลับ โดยข้างในเนี่ยก็พบว่ามีทั้งส้มที่เป็นลูกๆ ที่ถูกแกะแล้ว หรือของที่มันเรียกได้ว่าไร้ประโยชน์แบบสุดๆ และไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งบางซองเนี่ยผมเนี่ยสามารถพูดได้เลยว่ามันคือขยะของจริงๆเลยครับซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็เพิ่งเกิดขึ้นเนาะตอนนี้เนี่ยผมแน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คงจะได้ดำเนินการในการจัดการเรื่องราวเรื่องนี้ให้จบลงอย่างเร็วที่สุดครับถามท่านผู้ชมดีกว่าว่าท่านผู้ชมเนี่ยเคยสั่งของจากเจ้านี้หรือเปล่าอันนี้ผมเองก็มันไม่ได้มีโลโก้หรืออะไรขึ้นมาให้ชัดเจนเพื่อจะดูเนาะก็เป็นว่าถ้าใครเคยโดนอะไรแบบนี้เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับจะได้แชร์กันเนาะจะได้รู้ถึงเรื่องราวเหล่านี้กันมากขึ้น
และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ